Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี Fanpage ทีมขายผู้จัดการจุเลสายลุยคิวทองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่จำรุนแล้วก็พี่พรนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างซื้อรถกับทีมขายของจูเลบริการดีไหมคะ
ดีครับดีมากๆเลยครับ เขาไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะทำได้ขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อ
ได้รับรถจริงจบตามโปร
จริงตามโปรที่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 ต่อมาครับ
แล้วทีมขายเป็นไงบ้างคะทีมขายของจูเล่
เอ อโหสุดยอดนะครับบริการดีมากเลยครับ
อ่า
อ่าช่วยเหลือทุกอย่างครับ
ค่ะ
ช่วยเหลือทุกอย่าง
ดีใจใช่ไหมคะพี่
ครับ ขาดเหลืออะไรถ้าจะออกจริงมาหาคุณจุเหลแล้วก็ทีมงาน แล้วเขาจะช่วย
อ่า ค่ะเยี่ยมเลยใช่ไหมคะ
ครับ เขาจะช่วย
อ่า จบจริง
จบจริงได้จริงครับ
โอเค โอเคค่ะ
ครับ
พี่บอกให้ลูกค้า เอฟ ซี Fanpage หนูชื่นใจนิดนึงว่าพี่ทำอาชีพอะไรคะ
เอ่อผมรับเหมาก่อสร้าง
อ่า
อาชีพผมรับเหมาก่อสร้างแต่ว่าเอ่อคือจริงๆแล้วก่อสร้างเนี่ยมันจะทำไม่น่าจะออกรถได้ แต่คุณจุเลก็ทำได้จริงๆครับ
ค่ะ อ่า
ช่วยได้จริงๆครับ
จบตามโปรเลยย้ำอีกทีโอเคค่ะ
ตรงนี้ ครับเรียบร้อยครับ
แล้ววันนี้มาถึงโชว์รูมของเรานะคะ เป็นไงบ้างคะพี่
ครับโอ้ใหญ่โตมโหฬาร
โอเคห้องส่งมอบ
แน่นอน ครับ
ว้าวไหมคะ
พร้อมสมมอบโอ้แจ๋วครับ
แจ๋วเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ยังไงเจเดก็ขอขอบคุณพี่จำนวนและพี่พรนะคะ
ขอบ ครับครับขอบคุณขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับผม
ขอให้ใช้รถคันนี้ อ่า ขอให้ ใช้รถคันนี้เฮงเฮงรวยรวยปังปังเป็นรถขนเงินขนทองนะคะไปทำอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ครับขอบคุณมากเลย ครับ
ขอให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีงานเยอะๆนะคะพี่นะโอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณจุเลยครับแถมทีมงานทุกคนครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้ ได้ค่ะ จูเลขออนุญาตนำคลิปไปสื่อ ไปลงสื่อออนไลน์ให้กับ
ครับ
เอฟ ซี Fanpage จูเลดูหน่อยนะคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
เห็นไหมคะ เอฟ ซี ที่น่ารักของจูเลอ่าลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ การันตีว่าจูเลและทีมขายของจูเลบริการดีจริง
ครับ
อาชีพรับเหมาก็ซื้อได้จบจริงตามโปรแน่นอนนะคะ
แน่นอนครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครับ